นี่คือน้ำอัดลมที่ตั้งขึ้นมาเพราะแค้นโค้กจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ก็ต้องย้อนกลับไป หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปีที่แล้วในร้านขายของชำเล็กๆ ที่ชื่อว่า Hatcher Grocery Store ที่ก็ขายน้ำอัดลมเหมือนกับร้านชำทั่วๆไป และน้ำอัดลมยอดฮิตในเวลานั้นก็คือโคคาโคล่าหรือว่าโค้กและร้านของครอบครัว Hatcher ก็ซื้อหัวเชื้อมาขายเยอะมาก ซื้อตลอด แต่พวกเขาก็ไม่เคยได้ส่วนลดเลย ร้านก็เลยไปขอส่วนลดกับเซลล์โคคาโคล่าแต่กลับโดนปฏิเสธ และจุดนี้เองทำให้เขารู้สึกแค้น และออกมาผลิตน้ำอัดลมเป็นของตัวเอง แรงแค้นนี้เลยเกิดเป็นแบรนด์น้ำอัดลมที่ชื่อว่า Chero Cola ซึ่งก็ประสบความสำเร็จสามารถขายแฟรนไชส์ให้กับโรงงานบรรจุขวดได้กว่า เจ็ดร้อย แห่ง และนั่นก็ทำให้โคคาโคล่าเริ่มไม่พอใจและไปฟ้องศาลไม่ให้ใช้คำว่าโคลาซึ่ง Chero Cola ก็แพ้คดีครับ ก็เลยจำใจต้องตัดคำว่าโคลาออก จนทำให้ยอดขายตก แต่ก็โชคดีครับ เพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานศาลก็กลับลำทำให้คำว่าโคลาสามารถใช้ได้ทุกบริษัททำให้ เอช อาร์ Mott รองประธานบริษัทในตอนนั้นขึ้นมาแทนเจ้าของคนเก่า แล้วก็พัฒนาสูตรน้ำอัดลมให้แปลกใหม่ พร้อมกับเปลี่ยนชื่อเป็น Royal Crown Cola ทำให้น้ำอัดลมของ Royal Crown Cola กลับมาเป็นที่ชื่นชอบ จนคนเรียกติดปากกันว่า อาร์ ซี Cola และรู้ไหมครับว่าบริษัทนี้เนี่ยยังเป็นบริษัทที่คิดค้นน้ำอัดลมแบบกระป๋องเป็นเจ้าแรกในสหรัฐอีกด้วย ซึ่งตอนนี้ครับ อาร์ ซี Cola เขาก็ยังมีขายอยู่ แต่ว่ามีแค่ สอง เจ้าของเท่านั้น เพราะว่าโดนซื้อกิจการไป แถม อาร์ ซี Cola ก็ยังฮิตในไทยมากๆด้วย ไม่รู้ว่าใครทันซื้อกินกันบ้างไหมครับ